ท่านโกรธเป็นอย่างมากที่ทำแบบนี้ ท่านยิ่งใหญ่ ท่านสง่า ท่านสูงศักดิ์ แต่กลับมาสร้างกันเช่นนี้ ท่านต้องการจะไปจากสถานที่แห่งนี้ เพราะสถานที่แห่งนี้ค่อนข้างวุ่นวายอย่างมาก และคนที่อยู่ขาดซึ่งศีลสมาธิ
เพิ่นบอกว่าอะไรนะ อยากให้เรามาขอขมา ขอขมาหยัง บ่ได้เฮ็ด
ท่านอยู่ตรงบริเวณต้นไม้ แต่ต้นไม้ถูกตัดโค่นทิ้งทำลายไปเรียบร้อย ซึ่งตรงบริเวณนั้นจะมีทรัพย์สมบัติอย่างมากมาย และสถานที่แห่งนี้ผูกพันเกี่ยวข้องกับทหารนักรบ โดยเฉพาะพญานาค ให้พยายามขอพรท่าน ที่จริงแล้วสถานที่แห่งนี้ควรสร้างศาลให้ท่าน และทำบุญ